คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาท่องบทสวดพระแม่แห่งจักรวาลครับเรียกว่าพระแม่ดุรกาหรือพระแม่อุมานั่นเองครับคาถาที่จะสื่อถึงพระแม่ดุรกาที่ถูกต้องแบบอักขระฮินดูโบราณแบบสั้นๆที่เราจะจำได้นั้นคาถาคืออะไรครับท่าน
คือจริงๆเราอาจจะใช้ง่ายๆนะฮะใช้ง่ายๆก็คือเรียกชื่อท่านเลย นะเรียกชื่อท่านเลยเช่นอุมา อุมาอุมาก็ได้ในคนที่ภาษาไม่ชัดเจนแล้วก็อาจจะเรียกอุมา
โอมอุมานามหา
ก็ได้ไม่หาก็คือพูดชื่ออุมาก็ได้นะอุมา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 ก็ได้หรือ
แค่นั้น แค่นี้ได้เลย
โอม อุมาเดบเยนามะ
เดเยคืออะไรครับ
เดบเยเทพอุมาเดบเยนามะโอมอุมาเดบเยนามะโอมชริงอุมาเดบเยนามะ
อ๋อ อ๋อแล้วถ้าเราจะท่องโอมดุมดุรกาเยนามหา
อันนั้นก็เป็นบทอีกบทหนึ่ง
อ๋อมีหลายแบบ
นะแต่บทนี้จะเป็นบทเฉพาะ อย่างที่บอกว่ามันมีอย่างที่เราพูดถึงพระพิฆเนศใช่ไหมฮะก็โอมชีกเนชายนะมะโอมกัมกนปตเยนะมะโอมกัมเกากนปตเยคือมีหลายบทพอสมควรแต่ว่าบทที่เลือกให้เนี่ยเป็นบทที่ได้รับการถ่ายทอด
อ่า
นะคื ออย่างสมมุติว่าเราจะสวดบทไหนได้ต้องเป็นบทที่ได้รับการถ่ายทอดจากกูรูกูรูคือนักบวชที่สืบทอดศาสนามาไม่ใช่เปิดจากหนังสือไม่ใช่ดูอะไรมาอย่างนั้นอันนั้นคืออาจจะคร่าวๆง่ายๆนะแต่จริงๆแล้วให้ได้ผลให้สำเร็จให้ตรง
ครับ
จริงๆต้องได้รับการถ่ายทอดจากหู
เพราะฉะนั้นเราต้องท่องคาถาว่าอะไรอีกสักหนึ่งครั้งครับท่าน
โอมชริงอุมาเดบเยนะมะ
โอมชิงดุกา
อุมาเดบเย
อุมาอุเดชใหญ่นามาหานะ
นะมะ โอมชริงอุมาเดบเยนะมะ
ท่องนะฮะเราจะได้พรจากพระแม่ทั้งสามพระแม่แห่งจักรวาลพระแม่อุมาครับ
छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये, है छाया आसमां देखो झूमता गगन।
संग मेरे झूम ले जहां, ये कैसा नशा प्यार का समा, रंगी समा झूमे आसमां, होश तो खोले प्यार तो ले ले संग मेरे।
झूम जा, कैसा नशा होश है कहाँ, होश तो खोले प्यार तो ले ले संग मेरे झूम जा।
สั่งซื้อตอนนี้แถมปลัดขิกผีเสื้อสมุทร สั่งซื้อที่ 083 00 55 484